พลพรรคนักปรุง Home Cook
แรงบันดาลใจของเมนูนี้นะครับมาจากเมนูใหม่ของร้านอาหารร้านหนึ่งนะครับพอได้เห็นเขาทำแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราก็อยากทำบ้างอยากทำให้เป็นสไตล์โฮมเมดนะครับและวันนี้เราก็เลยจะทำสุดยอดอกไก่ทอดซอสฮันนี่มัสตาร์ดครับพลจะหมักอกไก่อย่างง่ายๆก่อนนะครับอกไก่เนี่ยถ้าเกิดเป็นฝรั่งเขาก็จะหมักกับ buttermilk บ้านเราไม่มีดังนั้นเราใช้เป็นนมน้ำส้มสายชูใส่ลงไปนะครับอกไก่เนี่ยครับอกหนึ่งเนี่ยเขาจะมากับสันในใช่ไหมครับเราหั่นส่วนของสันในออกนะครับแบบนี้นะครับเราก็จะได้สันใน1ชิ้นส่วนอกไก่เนี่ยครับเราจะคงไว้เป็นชิ้นใหญ่ก็ได้หรือว่าเราจะหั่นให้ขาดออกจากกันเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เราหมักไก่ของเรานะครับไม่ต้องนานนะครับหมักประมาณสัก 10-15 นาทีก็พอครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนำไปชุบแป้งทอดนะครับในระหว่างนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปทำตัวซอสเผ็ดกันเลยครับ อันนี้นะครับเพิ่มเติมด้วย McCormick นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับที่เขาเรียกว่า Snap Tight Lid นะครับแค่ดันขึ้นก็เปิดขึ้นมาได้แบบนี้แล้วนะครับง่ายทีเดียวครับผมอันนี้จะเป็น Garlic Salt นะครับเกลือผสมผงกระเทียมผมจะใช้อยู่ที่ประมาณครึ่งช้อนชานะครับใส่ลงไปถัดมาเลยนะครับอันนี้เป็น Product ใหม่นะครับของ McCormick Paprika Onion Chicken Seasoning นะครับก็เป็นหอมเป็นปาปริก้าเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ1ช้อนชานะครับสุดท้ายนะครับตัวนี้ก็ใหม่เช่นเดียวกันนะครับเป็น Chili Spice Blend การที่บอกว่า blend เนี่ยก็หมายถึงว่านอกจากตัวพริกแล้วก็มีส่วนประกอบของอย่างอื่นด้วยอันนี้พลจะใช้เยอะนิดหนึ่งนะครับใช้ประมาณช้อนชาครึ่ง เราสังเกตจากฟองนะครับตอนนี้ซอสข้นแล้วนะครับฟองของเขาเริ่มจะใหญ่ๆและแตกช้าๆนะครับใช้ได้แล้วครับผมปิดความร้อนนะครับเอาออกมาพักให้เย็นที่อุณหภูมิห้องและระหว่างนี้ไก่ของเราเนี่ยหมักได้ประมาณ 10-15 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมแป้งชุบทอดกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปคลุกเคล้ากับซอสเผ็ดนะครับเราจะพักไก่ให้เย็นลงเล็กน้อยใช้เวลาประมาณ10 นาทีซึ่งในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมซอสฮันนี่มัสตาร์ดง่ายๆกันเลยครับ เราจะทาซอสนะครับแล้วเสิร์ฟเลยก็ได้แต่ถ้าเกิดเราอยากได้เอฟเฟกต์ให้ผิวที่กรอบๆเนี่ยครับมีลักษณะไม่ไหม้นิดๆนะครับเราเอาซอสเผ็ดของเรานะครับทาลงไปที่ผิวแบบนี้ครับเป็นเหมือนเราเอาไก่ทอดไปย่างอีกทีหนึ่งอารมณ์ประมาณนั้นนะครับซึ่งตัวซอสของเขาเนี่ยมีน้ำตาลค่อนข้างเยอะเวลาที่เราไปย่างในหม้อทอดลมร้อนนะครับก็จะขึ้นเอฟเฟกต์เป็นแบบคาราเมลนิดๆนะครับติดเคลือบชิ้นไก่ข้าวย่างนะครับใช้ไฟแรงๆได้เลยครับผมเราแค่สังเกตว่าซอสเขาแห้งลงนะครับติดเคลือบชิ้นไก่ก็เป็นอันใช้ได้แล้วในระหว่างนี้นะครับพลก็จะทาซอสที่เหลือนอกจากฮันนี่มัสตาร์ดแล้วนะครับเรายังสามารถเติมรสให้อร่อยด้วยรสชาติใหม่สไตล์เอเชียนะครับกับซอสของ McCormick 2 รสชาติใหม่ครับ McCormick ซอส Spicy Korean สูตรนี้นะครับสำหรับคนรักอาหารเกาหลีเข้มข้นด้วยความเผ็ดร้อนของโคชูจังกระเทียมและก็ซีอิ๊วครับและอีกสูตรจะเป็นซอสเสฉวนหม่าล่ารสหม่าล่าเข้มข้นมากพร้อมด้วยกลิ่นหอมอันเย้ายวนเผ็ดร้อนและรสชาติจัดจ้านของพริกไทยเสฉวนซึ่งซอสทั้งสองตัวนะครับเป็นซอสอเนกประสงค์ครับจะใช้เป็น marinade นะครับก็คือหมักหรือจะใช้เป็นซอสจะใช้เป็น dip จิ้มก็ได้เช่นเดียวกันครับ เรียบร้อยแล้วครับสุดยอดอกไก่ทอดนะครับกับซอสฮันนี่มัสตาร์ดบวกด้วยอีก2รสชาติสไตล์เอเชียจาก McCormick ต้องลองครับ